จะมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า การที่เราไม่บอกค่าตัวนะ แล้วก็มันจะเป็นยังไง คือการที่เรามาทำงานแบบเนี้ย งานกลางคืนน่ะ เราก็มักจะเจอสถานการณ์ เจอลูกค้าที่มันแบบแปลกๆอะนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าคนนี้ให้ฟังว่ามันแปลกยังไง คือตอนที่ฉันอยู่บาห์เรนอะ แล้วฉันยังเป็นเด็กแท็กอยู่เว้ย นอกจากตาเดฟแล้วที่ไม่จ่ายค่าตัวฉันนะ ก็มีนี่คนหนึ่ง ไอ้คนนี้มันเป็นฝรั่งนะ น่าจะเป็นคนอังกฤษ คือหล่อมาก อันนี้บอกเลยนะว่าแบบทรงคีนูรีฟเลยนะ หัวเนี่ยเกรียนๆ แล้วแบบ คือตัดผมทรงคีนูรีฟด้วย ก็คือทรง skinhead มาเว้ย มันหล่อมากเลย แล้วมันก็มาเที่ยวที่ซีเชล ทุกครั้งที่มันมาเที่ยวเนี่ย ฉันจะเห็นมันกินเบียร์อยู่ขวดเดียว แล้วมันก็จะนั่งแบบอย่างเงี้ย นั่งดูผู้หญิง ดูนู่นดูนี่แบบคือก็เหมือนเข้ามาดูคนน่ะนะ เออ แต่ว่าไม่เคยเอาผู้หญิงคนไหนไปเลย แต่ว่าอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าเคยเอาไปหรือไม่เอาไป แต่มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ย คือไอ้นี่เข้ามาทีไรฉันจะจ้องมองมันตลอด แล้วฉันก็บอกกับตัวเองเสมอว่า ไม่มีทางหรอก มันไม่เอากูหรอก เพราะว่ามันหล่อมาก และอีกอย่างดูแล้วเหมือนอายุน้อยกว่าฉัน ที่สำคัญคือกูเห็นมึงมาทีไรไม่เคยเอาผู้หญิงเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ฉันก็มองดูมันจนกระทั่ง ฉันก็เดินไปทักมันเว้ย เดินเข้าไป say hi ทักทายมันอะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่าวันนั้นพูดอะไรมั่งอะนะ แต่ก็เอาเป็นว่า มันก็ถามฉันว่า วันนี้ไปกับมันไหม โอ้โห กูรีบตอบทันทีเลยบอก เออ ไปดิ <laughs> กูก็ไป กูทำงาน กูก็ต้องไปเปล่าวะ ฉันก็บอกโอเค ไปไป แต่โดยที่ไม่ได้พูดเรื่องราคากันนะ ไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยอะเพราะฉันคิดว่าทุกคนที่เข้ามาในซีเชลเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยมันคือผู้หญิงเขาทำงานใช่ปะ ก็เลยไปเว้ย มันก็พาฉันไปที่วิลล่าอยู่แถวจุ๊บแฟร์ ไอ้จุ๊บแฟร์เนี่ยนะ มันก็จะเป็นแบบ service apartment ที่แบบบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์แบบหรูๆดีๆ ที่คนมีเงินเขาอยู่กันนะ ถ้าเปรียบเป็นเมืองไทยก็เหมือนย่านสุขุมวิทย่านทองหล่ออะไรอย่างเงี้ย กูก็ไปเว้ย พอไปถึงบ้านมันเสร็จปุ๊บ ฉันก็ปรากฏว่าที่เนี่ยมันเป็น service apartment ที่มีสามห้องนอน แล้วไอเนี่ยเขาก็อยู่ห้องหนึ่ง เขาก็จะมีอีกสองห้องเนี่ยก็จะมี roommate อยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแชร์หรืออะไรยังไงไม่รู้แหละ ฉันก็ไปอยู่บ้านมันคืนแรกก็ผ่านไปใช่ปะ จากการที่สังเกตดูแล้วเนี่ย คืนแรกเนี่ย ฉันมองว่านี่เป็นคนที่พูดน้อยมาก หน้าตาหล่อ หน้าตาดี พูดน้อย แต่งานของเขาเนี่ย ฉันเห็นเขาทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์อะอยู่กับคอมพิวเตอร์ตลอด เอาตรงๆนะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบติดเซ็กเลย แล้วก็ไม่ได้มาเยอะไรขนาดนั้นด้วยแบบ เหมือนเอาฉันมาเป็นเพื่อนอะมาเป็นเพื่อนอยู่ในห้องมันนั่งอยู่กับมันเนี้ย ฉันก็จะเล่นเกมของฉันไปในโทรศัพท์ สมัยก่อนในโทรศัพท์มันจะมีเกมงูเกมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นฉันน่าจะใช้โนเกีย N95 หรือไงเนี่ยเออโดยประมาณนะ แล้วมันในห้องมันมีเกมด้วยเว้ย มีเกมให้ฉันเล่นอ่ะ มันเป็นเกมเหมือนเกมบอย ฉันก็นั่งเล่นไปใช่ปะแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสรุปแล้วแบบไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องพอถึงเวลาตอนเย็นเนี่ย เขาไม่มีรถใช้นะ ก็จะแบบเวลาไปไหนมาไหนที่จะเรียกแท็กซี่ ทีนี้บริเวณแถวอพาร์ตเมนต์มันเนี่ยก็จะมี community ที่มันแบบมีร้านอาหารมีอะไรนะแมคโดนัลด์โดนัลด์ KFC อะไรอย่างเงี้ยสามารถเดินออกมาได้ มันก็จะพาฉันเนี่ยมากินอาหารตอนเย็นก็คือกินแฮมเบอร์เกอร์ กิน KFC กินอาหารที่มัน junk food อ่ะ ไม่ได้ไปกินอาหารอะไรดีๆใช่ไหม กินเสร็จก็เข้าบ้านมาพอเข้าบ้านมาคืนที่สองอ่ะคืนที่หนึ่งผ่านไปแต่นี่คืนที่สองเสร็จ ฉันก็เริ่มเจอเพื่อนมันละ roommate ของมันนะไอ้ roommate ห้องมันเนี่ย มันจะมีข้างๆห้องมันเนี่ยมี ชาติอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันมีแฟนเป็นผู้หญิงไทยเว้ย แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็แบบเห็นฉันมาห้องนี้ไงเขาก็เราก็ทักทาย say hi กันอย่างเงี้ยกูเนี้ยมันจะมีห้องครัวเป็นห้องกลาง ที่ใครจะมาทำอาหารกินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยใช่ปะมันก็ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ถามฉันว่าเออเป็นใครอะไรยังไงเธอมากี่วันอะไรเงี้ย แล้วถามฉันว่ารู้จักคนนี้ดีแล้วหรอฉันบอกก็ไม่ได้รู้จักดีก็เจอกันที่ซีเชลบอกล้อแต่ว่านางอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะเว้ย จนกระทั่งคืนที่สองก็ห้องใครห้องมัน ก็เข้าห้องไปก็ใช้ชีวิตตามปกติ ก็เหมือนเดิมไม่นี่เป็นคนที่ไม่พูดเลย เหมือนลักษณะเหมือนเป็นคนที่ เรียกว่าโรคอะไรวะแบบ โรคที่แบบซึมเศร้าป่ะฉันก็ไม่แน่ใจอะนะแต่เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุย แต่ว่าก็เป็นคนอารมณ์ดีแบบ ก็พูดบ้างอะไรเงี้ยอารมณ์ดีก็ไม่ได้พูดมากเลยฉันก็เล่นเกมไป แล้ว คืนที่สามเว้ย ปรากฏว่าคืนที่สามเนี่ยมันก็เพื่อนมันนะเพื่อนห้องมันอีกห้องอีกคนหนึ่งนะก็แบบเหมือนกับเฮ้ยออกมานั่งดื่มกันมันจะมีห้องโถงห้องกลาง ทุกคนก็ออกมานั่งดื่มกันเว้ยนั่งดื่มกันเนี้ยดื่มกันไปดื่มกันมาก็แบบไอ้นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มมากเลยนะดื่มน้อยมากเบียร์ขวดนึงกูเห็นนั่งอยู่ในซีเชลอยู่ได้หลายชั่วโมงทั้งคืนอะ เสร็จปุ๊บ จู่ๆเว้ยแม่แท็กฉันมา ตอนนั้นฉันยังไม่หมดแท็ก แม่แท็กฉันก็เข้ามาในบ้านหลังเนี้ยฉันก็ตกใจเว้ยฉันเจอแม่แท็กเฮ้ยมาได้ไงอะ คือฉันน่ะอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยมาเนี่ยเป็นคืนที่สามแล้วฉันไม่ได้กลับห้องเลย ไม่ได้กลับที่พักเลย ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงไทยคนเนี้ยไปตามแม่แท็กฉันมาหรือเปล่า แล้วแม่แท็กฉันเห็นว่าฉันไม่กลับไปอ่ะเขาคิดว่าฉันหนีแท็กหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่เราอะติดแขกอยู่ เราก็ไม่สามารถกลับได้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้โทรไปบอกใครด้วยว่าเออฉันอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยกูกะว่าเดี๋ยวรอกลับบ้านทีเดียวได้ตังค์ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เสร็จ ฉันก็ตกใจอีแม่แท็กเนี่ยมันเรียกฉันว่าเจ๊ มันก็เจอหน้าฉันฉันตกใจมากเลยเว้ย นางก็เลยบอกว่า เออเจ๊ แล้วมาเนี่ย คุยค่าตัวกันป่ะ ฉันก็บอกอ๋อเปล่า ไม่ได้คุย เอาไม่ได้บอกมันหรอว่ามาที่เนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ฉันก็เลยบอกว่าไม่ได้คุย แล้วไอ้แขกฉันเนี่ยลูกค้าฉันเนี่ย มันก็ฟังภาษาไทยไม่เป็นเว้ย มันก็นั่งฟัง แต่ว่าลูกค้าของฉันน่ะรู้จักแม่แท็กฉัน เหมือนกับว่าเด็กในแท็กของแม่แท็กฉันเนี่ย มาติดไอเนี่ยหลายคน เคยอาจจะเคยมากันอะไรมาอย่างนี้ใช่ปะเสร็จมันก็มาถึงกูแล้วไง คุยไปคุยมาเจ๊แม่แท็กฉันน่ะก็พูดคำว่า เดี๋ยวเจ๊ไปเคลียร์กับมันด้วยนะ เพราะว่าไอเนี่ย มันไม่เคยจ่ายค่าตัวผู้หญิงนะจะบอกเฮ้ยจริงเหรอ บอกใช่ มันมากับเนี่ยมากับเด็กของเขาเนี่ยหลายคนแล้วนะ แล้วก็ไม่มีใครได้ค่าตัว ส่วนใหญ่เด็กที่มากับไอเนี่ยก็คือจะหลงใหลในความหล่อของมันชอบมันเพราะหน้าตาดีหน้าตามันหล่อมากทุกคน แล้วมันอายุน้อยกว่าฉันน่ะเออเอาเป็นว่าสมมติว่าเออตอนนั้นฉันประมาณสัก39 40โดยประมาณนะ ส่วนไอ้นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ32 33ฉันก็ยังแปลกใจอยู่ว่าไอ้เหี้ยมึงมากับกูได้ไงวะมึงชอบกูเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็อยู่กันไปฉันก็โอเค หลังจากคุยกันเสร็จเว้ยไอ้แม่แท็กฉันอะฉันก็เข้าไปในห้อง แล้วไอ้เด็กไอ้ลูกค้าฉันเนี่ยมันก็ถามฉันว่า เธอรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เหรอบอกใช่ เธอเป็นเด็กแท็กเขาเหรอฉันก็บอกใช่ ฉันเป็นเด็กแท็กเขาแล้วเธอหมดแท็กยังฉันก็บอกอ๋อยังฉันยังไม่หมดแท็กอ๋อโอเคโอเค แล้วมันก็ถามฉันว่าเขาอะพูดว่าอะไร ฉันก็เลยตอบกับไอ้นี่ไปว่า อ๋อเขาบอกกับฉันนะว่า ฉันก็พูดภาษาอังกฤษแบบพอได้นิดๆหน่อยๆอะบอกว่า เขาบอกให้ฉันนะบอกเธอด้วยนะเรื่องค่าตัวมาที่เนี่ย เพราะว่าฉันน่ะ ก็ต้องเก็บเงินน่ะไปจ่ายเขาเพราะเขาเป็นแม่แท็กฉันไอ้ที่บอกอ๋อโอเคโอเค แล้วมันก็ถามว่า คือมันพูดเหมือนประมาณว่า มันอะไม่มีตังค์นะฉันก็เอ้าชิบหายแล้วไอ้เหี้ยทำไมบอกไม่มีตังค์วะมันบอกแต่ว่า ฉันก็เลยบอกว่า อุ๊ยงั้นไม่ได้นะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นเด็กแท็กเขาฉันต้องจ่ายเงินเขา มันก็เลยถามฉันว่า แล้วเธอมาอย่างเงี้ยฉันจะต้องจ่ายค่าตัวเธอเท่าไหร่ ฉันก็ตอบว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าฉันมาแบบมาอยู่กันทั้งวันอย่างเงี้ยนะแบบค้างคืนอย่างเงี้ย ก็จะอย่างน้อยๆต้องมี120ถึง150 BD ก็คือ12,000ถึง15,000ใช่ป่ะต่อวันนะนะไอ้นี่ก็บอก โอ้เหรอ มันก็บอกว่าฉันน่ะมีเงินไม่มากนะ แบบว่ามีไม่มากแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะหามาให้ มันพูดแบบ I try บอกเดี๋ยวเขาว่าเขามี little money นะ แบบว่าจะ I will try to pay you อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยแบบเอาชิบหายแล้ว แล้ววันนั้นอ่ะมันก็เป็นคืนที่สามพอดีมันดึกแล้วอ่ะเที่ยงคืนโดยประมาณนะมันไปไหนไม่ได้แล้วพอตื่นเช้ามาเว้ยฉันก็เลยกลับแล้วกลับไปที่โรงแรมที่ฉันอยู่ที่ซีเชลนะ เสร็จเว้ย ฉันก็นึกในใจนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งต้องไม่จ่ายเงินกูแน่แล้วกูทำไงนะเหี้ยงานเข้าแล้วแม่งมีวิธีเดียวกูต้องไปกู้ตังค์เขา คือครั้งแรกที่ตาเดฟทำกับฉันนะไม่จ่ายค่าตัวฉันนะฉันไปกู้เงินเขามานะ ก็จะมีคนปล่อยเงินกู้แหละ20%ฉันไปกู้มาเพื่อเอาไปให้แม่แท็กไม่งั้นโดนด่านะถ้าไม่โดนด่ามันก็ต้องบวกคือมันปัญหามันเยอะมากอะถ้าไม่จ่ายแล้วมันน่าอายด้วยแบบเฮ้ยมึงไปนอนกับเขามาฟรีมึงไม่ได้ตังค์หรออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมึงเป็นเด็กแท็กนะฉันก็เลย เดฟอะรุ่นแรกที่เดฟพาฉันมาไม่จ่ายตังค์อะฉันก็ไปกู้เงินมาแล้วก็มาจ่ายค่าตัวเองเว้ย ฉันก็นึกในใจว่าเหี้ยกูเจอเรื่องนี้อีกละทำไงดีวะเนี่ย กูต้องไปกู้เงินเขาอีกแน่เลยแล้วก็มาจ่ายค่าตัวตัวเองตลกมากเลยอะดูทุกคนนี่คือผลของการที่ไม่บอกค่าตัวไม่คุยกันก่อนรู้ป่ะโอเคฉันก็กลับไปที่ไอ้โรงแรมซีเชลได้ประมาณ2วันเว้ยไอ้เฮียนี่เขาก็ยังไม่มาจ่ายเงินใช่ไหมเว้ย <laughs> จนกระทั่งมาคืนหนึ่งระหว่างที่ฉันเนี่ยอยู่ในโรงแรมซีเชลฉันจะชอบไปนั่งอยู่ coffee shop เพราะว่า coffee shop เนี่ยผู้หญิงมันน้อยมันจะเป็นแบบ entertainment ในเนี้ยมันมี coffee shop มีไนท์คลับแล้วก็มีดิสโก้ข้างบนมีดิสโก้ข้างล่างเป็น coffee shop อย่างเงี้ยนะก็แบบมีดนตรีเบาๆมี band มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเบาๆแล้วก็จะมีข้างในที่แบบไอ้นี่มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบมี pool มีโต๊ะพูลมีลูกดอกมีอะไรแล้วก็ฝรั่งจะเข้ามาในนี้เยอะมากก็เหมือนแบบนั่งดื่มเหมือนบาร์คาวบอยอ่ะอันนี้คนเยอะแต่ฉันจะไม่เข้าไปตรงนั้นเพราะว่าผู้หญิงมีเป็นร้อยฉันสู้ไม่ไหวฉันก็เลยมานั่ง coffee shop ไอ้ระหว่างที่ฉันนั่งอยู่ coffee shop เนี่ยนะมันก็มี security ก็คือไอ้พนักงานหน้าโรงหน้าที่เฝ้าอ่ะที่เฝ้าอยู่ในเนี้ย มันเดินไปตามฉันเว้ยรปภ.อ่ะเดินไปตามฉันบอกว่ามีคนมาหา ฉันก็เลยเดินออกมาข้างนอกไป ฉันก็มาเจอไอ้เหี้ยเนี่ย มันยืนอยู่หน้าประตูใช่ปะ มันก็บอกว่าเฮ้ย Eri ฉันบอกว่าฉันชื่อ Eri บอก Eri come come อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ยอมเข้าไปข้างในเพราะว่าถ้ามันเข้าไปข้างในมันต้องสั่งดื่มกินไงแต่มันไม่เข้าไปมันก็บอกว่า เออฉันน่ะเอาเงินมาจ่ายค่าตัวเธอนะฉันก็นึกในใจโอ้ยเหี้ยดีจังเลยอ่ะโชคดีนะที่มันยังรักษาคำพูดเอาเงินมาจ่ายใช่ปะแต่มันก็บอกฉันว่าแต่ฉันขอลดค่าตัวได้ไหมเพราะว่าฉันน่ะไม่มีตังค์เลยเงินเดือนฉันก็ยังไม่ออกแต่ฉันรู้ว่าเธอเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยมันก็ต่อฉัน จริงๆเราตกลงกันที่300 BD ที่มันจะต้องมาจ่ายฉันนะก็คือ3คืนก็30,000 บาทใช่ป่ะอันนี้คือกูลดราคาแล้วนะ เสร็จมันก็บอกว่ามันขอต่อเหลือ 25,000ได้ไหม ฉันว่าเออก็โอเคเว้ยก็ยังดีดีกว่าแบบไม่ได้เลยไม่งั้นฉันต้องไปกู้เงินมาจ่ายค่าตัวใช่ป่ะพอฉันบอกว่าโอเคเว้ย25,000ไอ้เหี้ยนี่มันเขาก็มีถุงมาใบหนึ่งเออใช่ใช่มันเป็นถุงเหมือนแบบถุงสีน้ำตาลถุงขนมปังอะไรสักอย่างอะนะ <laughs> แล้วมันก็ มันก็ยื่นถุงขนมปังมาให้ฉันใช่ป่ะ ฉันอีดอกกูก็เปิดดูปรากฏว่ามันมีถุงเหรียญเว้ยเหรียญที่แบบพอฉันล้วงไปมาเนี่ยมันหนักไงอะไรวะอีอะ มันคือเงินถุงละ100 BD อ่ะ2ถุงก็คือเป็นเหรียญหนึ่ง BD เหรียญถุงละ100ก็2ถุงใช่ป่ะถ้า1 BD นะเท่ากับ100บาทถ้าคิดเป็นกลมๆอ่ะนะ มันบอกว่าเนี่ยคือเงินที่มันอะใส่กระปุกเอาไว้เว้ยมันอะไปแคะกระปุกมาเงินที่มันเก็บเอาไว้แล้วมันก็เอามาจ่ายฉันแล้วก็มีแบงค์ US ดอลลาร์อีก200ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ แบงค์1ดอลลาร์แล้วก็เป็นแบงค์5แบงค์20แบงค์10แบบไม่ใช่เป็น100ดอลสองอันนะแต่เป็นเงินปีกๆอะเงินปีกมาไว้กลมๆแล้วยัดมาก็คืออยู่ในถุงนั้นหมดเลยอะ อีดอกกูเปิดถุงมากูตกใจฮะมันเป็นเหรียญทั้งนั้นเลยเหรอโอ้โหฉันแบบสงสารมันจับใจเลยอะเฮ้ยมึงไม่มีตังค์จริงๆเหรอวะเนี่ยฉันก็นึกในใจนะก็ได้มา200 BD กับอีก200 US 200 US ก็คือประมาณ 5-6,000 บาทในตอนนั้นนะประมาณสัก10กว่าปีที่แล้ว เสร็จว่ามันก็ฉันก็เห็นฉันก็โอเคโอเค thank you thank you โอ้โหวันนั้นนะฉันแบบหน้าฉันรู้สึกแย่มากเลยฉันสงสารมันแล้วหน้ามันก็เศร้าด้วยมันก็บอกโอเค thank you นะมันไปก่อนนะอะไรเงี้ยฉันก็บอกโอเคโอเคเออฉันบอกเออโชคดีนะอะไรเงี้ยฉันก็ยืนดูมันแบบเดินจากไปจากไปแบบน่าสงสารมากเลยอ่ะคือไม่มีตังค์แล้วฉันก็ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยกลับไปแล้วเขาจะมีเงินกินอาหารหรือเปล่าเพราะว่าในระหว่าง 2-3 วันที่ฉันไม่อยู่กับเขาเนี่ยกูกิน KFC กับ McDonald's มาตลอดเลยนะคือไม่ได้กินข้าวอ่ะฉันก็เลยมันก็จะมีมาม่าไทยที่ผู้หญิงข้างห้องเนี่ยเอามาให้ฉันฉันก็ไปต้มมาม่ากินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ในบ้านในอพาร์ตเมนต์มันอะนะก็เลยนึกภาพว่าเฮ้ยมันจะมีเงินบอกว่าหรือกูจะคืนมันสัก100หรือกูจะคืนมันสัก60200 US คืนให้มันไปก็คือ 5-6,000 บาทแล้วเราไป200แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แค่นี้ครูก็ขาดทุนละอะไรเงี้ยเพราะฉันต้องหาเงินไปจ่ายแม่ tax ฉันเนี่ย สรุปฉันก็เอาเงินเหรียญเนี่ยไปแลกที่ร้านรัชนีเว้ยตรงฉันน่ะอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตรัชนีรัชนีเนี่ยเป็นร้านเป็น store ไทยที่มีอาหารไทยทุกอย่างเลยอ่ะกูก็อายนะกูก็เอาเงินใน2ถุงนะไปแลกเขาบอกว่าเออพี่หนูขอเขาเป็นคนไทยเป็นพี่หญิงไทยอ่ะก็คือเจรัชนีเนี่ยฉันก็บอกว่าพี่หนูขอแลกแบงค์ได้ไหมแบบว่าเป็นแลกแบงค์ เป็นอะไรนะแบงค์ BD อะไรเงี้ยบอกอ๋อได้สิได้สิเขาบอกที่หลังมีเหรียญอย่างเงี้ยเอามาอีกนะเอามาแลกนะบอกเขาอะอยากได้เหรียญเพื่อเอาไว้ทอนฉันก็เลยได้เหรียญมาไอ้ฉันก็เลยได้แบงค์มา200 BD แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าตัวไปให้แม่ tax ฉันฉันก็ไปให้แค่200อ่ะนะส่วนอีก 200 US ฉันก็เก็บไว้กินไว้ใช้เอง อันนี้ก็คือเรื่องราวแบบแปลกๆของลูกค้าแต่ละคนที่แบบว่ากูไปเจออะไรแปลกๆเงี้ย เธอจำไว้นะเวลาเธอไปลูกค้าเธอต้องเรียกค่าตัวก่อนนะ อย่าแบบไปถึงหน้างานแล้วค่อยบอกนะ มึงอาจฟรีหรืออาจไม่ได้เลยเหมือนไอ้อ้วนอ่ะที่ฉันเคยเล่าให้ฟังเห็นป่ะที่ไปวิ่งรอบสระน้ำแล้วเอาไม้เบสบอลตีฉันน่ะ นั่นคือแบบ พูดเรื่องเงินก่อนก็ไม่ได้ เพราะก็เหมือนแบบมันก็มองว่าเราจะ เออมึงกลัวกูโกงมึงเหรอ มึงกลัวกูไม่ให้มึงเหรอ มึงดูถูกกูเหรอ ไอพอไม่เอาไม่เรียกเก็บเลย ก็จะเป็นแบบเนี้ยนะ เออเดี๋ยวฉันนึกอะไรได้ฉันมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะ